สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะหนูทราบข่าวมาว่าคุณหมอได้ไปศึกษามาที่เกาหลีเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมจมูก ยังไงบ้างคะ
อืม ใช่ค่ะก็ตอนนี้ถ้าเป็นจมูกก็ต้องแนวเกาหลีใช่ไหมจริงๆแล้วอะไรอะไรตอนนี้เกาหลีเขาก็ดังแล้วก็เขาจะเน้นในเรื่องที่แบบเป็นธรรมชาติแบบจมูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นสันเรียวสันที่ทำก็จะค่อนข้างเล็กคือจะไม่ได้ทำให้ดูจมูกโตกว่าเดิมหรือทำแล้วจมูกแหงนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่คนไข้ค่อนข้างกลัวแล้วก็มาเจอแล้วก็จะบอกคุณหมอบ่อยๆ
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้น จากที่คุณหมอได้ไปศึกษาเนี่ย ก็ได้นำรูปแบบการทำแบบของเขามาประยุกต์ใช้ทำให้กับคนไข้ที่ทำที่คุณหมอเองค่ะ
อืมนี่คุณหมอคะซิลิโคนนี่มาจากเกาหลีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้คุณหมอสั่งจากเกาหลีโดยตรงคือไปเรียนจนแบบรู้แล้วว่า สั่งเครื่องมือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าเป็นของเกาหลีแน่นอน
ที่ไหนอะไรยังไงอ๋อค่ะ อยากจะถามคุณหมอว่าแล้วอย่างเงี้ยมันจะไม่ทะลุเหมือน
บางคนอาจจะ โด่งเกินไปยาวเกินไปก็ทะลุได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกันว่าเออจมูกแบบนี้ความสูงได้เท่านี้นะอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะบอกกับคนไข้ก่อน
ค่ะ
อืม
คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญมากค่ะแบบว่าทั้งแบบว่าสามารถที่จะออกแบบว่าดูว่าเนื้อตรงเนี้ยเราดึงพอไหมใช่ไหมคะคุณหมอไม่งั้นจะทะลุปลายถูกป่ะคะ
อืม ก็คือส่วนใหญ่คุณหมอก็ไม่อยากให้มีปัญหามาทะลุตอนหลังนะคะก็ต้องคุยกับคนไข้ก่อนว่าเอออาจจะโด่งได้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆในปัจจุบันเนี้ยเขาชอบแบบที่มันเป็นธรรมชาติกันมากกว่านะ
อืม อืม ใช่ใช่เน้นธรรมชาติ
คือไม่ใช่ว่าทำมาแล้วแบบว่าเฮ้ยแบบมันขึ้นไปถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันก็จะดูไม่ธรรมชาติ
ขึ้นมา ค่ะ อืม
ค่ะเออบางคนทะลุหรือบางคนทำที่อื่นแล้วทะลุ จะมาให้คุณหมอแก้ก็ได้ก็คือเข้ามาคุยกันได้ค่ะ
อ๋อ ยังไงจมูกที่ทำมาจากที่โรงพยาบาลเบญจรงค์ยังไงก็ทรงเกาหลีแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวนะคะท่านผู้ชมจะไม่แหงนจะไม่มีปลายเชิดจะออกมาเป็นแบบ cover เกาหลี cover อะไรประมาณเนี้ย
Dreams, baby, I'm from New York. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you.